มาดูรถสองคันนี้นะครับสองคันสองสไตล์นะครับกับเจ้า SR สี่ร้อย ที่ตกแต่งมาในแนวทางสายซิ่งนะครับเต็มระบบโดดเด่นด้วยดีไซน์และมิติของรถนะครับที่ลงตัวนะครับและสวยงามทั้งคู่นะครับมาพร้อมท่อ เทคเซอร์ฟูนะครับนะให้เสียงดุดันโดนใจสาย racing แน่นอนนะครับพร้อมโช้คหลัง Öhlins นะครับที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ได้เหนือชั้นนะครับในด้านการควบคุมนะครับก็เสริมมาด้วยการสะบัดนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการที่ใช้ความเร็วสูงนะครับนะไฟหน้ามาแชลนะครับเพิ่มความเท่แบบสไตล์ไม่เหมือนใครนะครับแต่ที่โชคชัยใส่ทุกคนนะครับล้อแม็กนะครับคันหนึ่งก็ สิบแปด นิ้วนะครับอีกคันหนึ่งก็ สิบเจ็ด นิ้วนะครับเน้นกระชับเพิ่มความคล่องตัวในการขับขี่นะครับระบบเบรก Brembo นะครับประสิทธิภาพสูงพร้อมรายละเอียดของแต่งอื่นๆอีกมากมายนะครับนะที่ใส่เข้ามานะครับเพิ่มความพิถีพิถันนะครับทุกองค์ประกอบสะท้อนถึงความใส่ใจในสไตล์และสมรรถนะนะครับเป็น SR สี่ร้อย ที่ไม่ได้แค่หล่อนะแต่ยังขี่มันสมบูรณ์แบบทั้ง feel และนะฟอร์มที่ดูเท่นะครับผมนะและทั้งหมดนี้ถูกสร้างสรรค์ขึ้นโดยสำนักแต่งที่ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านแต่งรถนะครับที่ครบเครื่องทั้งสไตล์และสมรรถนะนะครับต้องที่นะครับพจน์มอเตอร์ช็อปนะครับทุกคันถูกดูแลด้วยความตั้งใจนะครับพร้อมให้คำปรึกษาแบบมืออาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแต่งเล็กน้อยไปถึงการ modify แบบจัดเต็มนะครับพจน์มอเตอร์ช็อปไม่ได้แค่แต่งรถนะครับแต่คือการยกระดับนะครับตัวตนของคุณบนท้องถนนนั่นเองนะครับผมใครที่สนใจนะครับนะอยากจะสอบถามข้อมูลนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่พจน์มอเตอร์ช็อปนะครับครบวงจรเรื่อง SR แน่นอนนะครับรถสวยๆนะครับแต่งจัดเต็มของแต่งมีให้ท่านเลือกมากมายนะครับสไตล์ใครสไตล์มันนะครับนะใครที่ชื่นชอบในรถรุ่นนี้นะครับพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวที่นี่มีแต่ภาพที่ดีไม่แค่มาแต่งรถนะครับแต่ใส่ใจนะครับเป็นกันเองนะครับนะแบบเพื่อนเลยทีเดียวนะครับนะมาพูดคุยสอบถามแวะดื่มน้ำเย็นๆกันได้นะครับถึงไม่แต่งรถก็แวะเข้ามาพูดคุยแวะเข้ามาเยี่ยมเยือนแวะเข้ามานั่งเล่นดื่มน้ำเย็นๆกันได้เลยนะครับพวกเรานะครับ เอส อาร์ โชคชัยทุกคนพร้อมที่จะต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะครับ